สำหรับพี่น้องก็ถามว่าอยู่ลาวหลิ้นหวยไทยบ่ กะหลิ้นเด้อพี่น้องเด้อ หลิ้นคือกันเนาะ แต่ว่าหลิ้นเป็น ส่วนหลายสิเป็นเลขจดเอาเนาะ เป็นเลขที่เขียนเอาเลยเนาะ สำหรับล็อตตารี่ ล็อตตารี่แม่นก็มีอยู่ มีขายอยู่ แต่ว่าเป็นภายในกลุ่มคนแถว แบบว่ากลุ่มคนอยู่ในเมืองหั้นนะพี่น้อง มันสิค่อนข้างเป็นใบแพงเนาะ ล็อตตารี่เนาะ มันสิกำหนดราคามาเลยเนาะ ซั่นละ ถ้าถูกรางวัลที่ 1 กะ กราบสวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย และกะพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้กะมาพบกับช่อง XAYSAVAN คือเก่าเนาะ กะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> คือแบบว่ามื้อนี้เนาะ เป็นอากาศฮ้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนแล้วเนาะ ถือว่าเข้าฤดูฮ้อนอย่างเป็นทางการแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งแดดเนาะ อบอ้าวเลยมื้อนี้ เป็นฤดูแล้งแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้เป็นฤดูใบไม้หล่นนะเนาะ อยู่ <coughs> ลิ้นมันก็พันกันพี่น้อง เป็นฤดูแล้ง เป็นฤดูใบไม้หล่นแล้วเนาะ ก็สิมีแต่แดดแล้วทุกมื้อนี้เนาะ แดด เริ่มแดดฮ้อนแล้ว จากที่ 1 อาทิตย์เนาะ 4-5 มื้อคืนหลังนี่ยังหนาวอยู่เนาะ มามื้อนี้แดดฮ้อนแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวชายสิมาเว้าเกี่ยวกับหวยแหน่จักบาทเนาะพี่น้อง ก็คือหวยลาวกับหวยไทยเนาะ บ่าวชายไปเห็นคลิปหนึ่งเนาะ เห็นคอมเมนต์หนึ่งเนาะว่า อยู่ลาวก็มีล็อตตารี่ไทยบ่เนาะ หรือว่าอยู่ลาวก็มีหวยไทยบ่เนาะ มาตอบเลยเนาะ ก็ถือว่ามีเนาะพี่น้อง อยู่ลาวเฮาก็ซื้อหวยไทยคือกันเนาะ แต่ว่าหวยไทยนี่นานออกแล้วพี่น้องเนาะ ถือว่าเดือนหนึ่งออกอยู่สองเทื่อเนาะ หวยไทยเนาะ ออกวันที่ 1 เนาะ วันที่ 1 กับวันที่ 16 เนาะ ที่ 1 กับที่ 16 นี่ก็ถือว่านานเลยแหละเนาะพี่น้อง จนคาวลืมเนาะ บ่คือกับหวยไทยเนาะ เอ้ย บ่คือกับหวยลาวกับหวยเวียดนาม หวยเวียดนามนี่ออกอยู่ทุกมื้อเลยเนาะ มื้อหนึ่งอีกมื้อหนึ่งออกอยู่สามเทื่ออีก 5 โมง 5 โมงครึ่งเนาะ 6 โมง แล้วก็ 6 โมงครึ่ง เอ้ย 6 โมง แล้วก็ 7 โมง ประมาณนี้แหละเนาะ ออกไล่เลี่ยกันเลยเนาะ สำหรับหวยเวียดนามเนาะ หวยลาวเฮากะยังบ่ส่ำหวยเวียดนามเนาะ หวยลาวนี่ออกอยู่อาทิตย์หนึ่งต่อสองครั้งเนาะ อาทิตย์หนึ่งกะออกอยู่วัน เอ้ย สามครั้งพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งออกอยู่สามครั้งเนาะ สิมีวันจันทร์ แล้วก็วันพุธ วันจันทร์ พุธ แล้วก็ศุกร์อีกเนาะ ออกอยู่สามครั้งเนาะ 1 อาทิตย์ออกสามครั้งเนาะ สำหรับหวยลาวเนาะ แล้วก็คำถามก็คือว่า อยู่ลาวนี่มีหวยไทยบ่เนาะ สำหรับมื้อมันออกก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีคนเอามาขายเนาะ บ่ว่าสิเป็นหวยล็อตเตอรี่ ล็อตเตอรี่ก็มีขายอยู่เนาะ แต่ว่าขายกันแบบบ่ค่อยมีหลายว่าซั่นซะพี่น้อง สำหรับล็อตเตอรี่เนาะ แล้วก็คนลาวก็บ่ค่อยนิยมซื้อ มันแบบอะไรวะ มันสิมีแต่ตามแถวตัวเมืองเนาะ สำหรับล็อตเตอรี่เนาะ ล็อตเตอรี่ไทยอะเนาะ สิมีแต่คน กลุ่มคนแถวในเมืองเอามาขายเนาะ แล้วก็มันสิเป็นใบแพงๆ เนาะ มันสิกำหนดมาเลยเนาะ ใบละ 100 บ่ ใบละ 200 300 ก็ว่ากันไปเนาะ มันค่อนข้างแพงเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้คนเฮา คนอยู่ลาวเฮานี่บ่ค่อยซื้อล็อตเตอรี่เนาะ สิซื้อเป็นกระดาษเอาเนาะพี่น้อง สิซื้อเป็นเลขจดเอาเนาะ ใช้หมึกใช้ปากกาจดเอา มันสิมีแบบใบบิล ใบเจี้ย กระดาษ A4 ธรรมดานี่เนาะ เพิ่นกะอยากได้เลขหยังเพิ่นกะจดให้เนาะ อยากได้หวยนามสัตว์หยัง โตหมา โตลิง โตไก่ เพิ่นกะบอกเพิ่น เพิ่นกะจดให้เลยเนาะ เริ่มต้นปองละ ฮูละ 1,000 กีบก็ได้ ฮูละ 2,000 กีบ 3,000 กีบก็ได้เนาะ แต่ถ้าเป็นล็อตเตอรี่ มันจะซื้อบ่ได้แบบนั้นเนาะ มันจะซื้อเป็นใบเลย แล้วกะถ้ามันออกเป็นอันนั้นเลย มันจั่งถืกเนาะ สำหรับล็อตเตอรี่เนาะ คนลาวจึงบ่ค่อยเอามาขาย หรือว่าบ่ค่อยมีไผซื้อเนาะ แต่ว่าถ้าถืกก็หลายๆ เลยเนาะพี่น้อง ก็เคยเห็นคนลาวถืกอยู่ไทยอยู่เนาะ คนลาวเฮาก็ถืกล็อตเตอรี่อยู่ไทยก็หลายคนอยู่ได้ เห็นเป็นในข่าวเนาะ ที่ออกข่าว แล้วก็ว่าแนวใดต่อเนาะ สำหรับเลขจดนี่เนาะ เพราะว่ามันก็เป็นค่อนข้างว่าลักขายก็ว่าแม่นเนาะพี่น้อง มันบ่อยากถืกกฎหมายนะ เพราะว่าบ่แม่นหวยรัฐบาลลาวเนาะ เป็นหวยไทยกะ แต่ว่ากะนิยมหลิ้นกันอยู่เนาะ แต่กะเป็นกลุ่มน้อยๆ หั้นล่ะพี่น้อง บ่ค่อย ว่าจั่งใด บ่ค่อยขายเป็นทางการหั้นนะ ถ้าเป็นเลขลาวนี่ถือว่าขายเป็นทางการเลยเนาะ ในมื้อเลขออกให้พี่น้องมาเบิ่งเลยเนาะ อยู่ลาวเฮา จะมีคนแถวตัวเมืองแฮงหลายเนาะ จะมีประเภทวัยหนุ่มเนาะ พวกนักศึกษาก็ใช้เวลา ใช้เป็นช่องทางหาเงินเนาะ ก็ว่าได้เนาะ มาขายหวยหั้นเนาะ ขายหวยให้รัฐบาล เพิ่นจะให้เปอร์เซ็นต์เนาะ เพิ่นจะขายเอาเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็หลายๆ ห้างฮ้านก็ขายกันเนาะ สำหรับเลขลาวเนาะ ในมื้อเลขออก แล้วก็มันสิมีอีกตัวเลขหนึ่งเนาะ เลขพิมพ์เอาพี่น้อง หลายคนก็คือสิเห็นเนาะ มันสิเป็นแบบ มันสิเป็นคล้ายๆ เครื่องกดแบบนี้เนาะ มันสิเป็นมือถือแบบนี้เนาะ อยากได้เลขหยังเฮาก็กดไป กดไป กดไป กดเอาเลยเนาะ หลังจากนั้นมันก็สิเป็นปริ้นออกมาเลย แตดๆๆ ออกมา คล้ายๆ บิลเช็คเครื่องอยู่เซเว่น อยู่จิฟฟี่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็สิไหลแตดๆ ออกมา ก็สิเป็นตัวเลขที่เฮาซื้อเนาะ ถ้าเฮาถืกก็เอาใบบิลนั่นไปยื่นเอาเนาะ ไปให้รัฐบาลเนาะ หรือว่าไปสาขาจำหน่ายเงินของรัฐบาลเนาะ ก็ถือว่าได้เลยเนาะ ก็บ่ยากเนาะ สำหรับเงินถืกรางวัล ในรางวัลที่ 1 ก็หลายแล้วคุมื้อนี้เนาะ เพิ่มขึ้นเนาะ เพราะว่าเลขรางวัลที่ 1 มันสิมีอยู่หกโตเนาะ ถ้าซื้อหกโตก็ได้หนึ่ง หกโตได้อยู่ 400 ล้านเนาะ แต่ว่ามันซื้อได้หลายพันแล้ว เพิ่ม 5,000 บาทกว่า 5,000 กีบเนาะ ปองหนึ่งละ 5,000 กีบ สมมุติว่า ก็เท่าไหร่ 1,000 ได้สี่ 2,000 ก็ได้แปด สองแปด 16 ประมาณตื้อปลายพี่น้อง ตีเป็นเงินไทยก็ โอ้ ตีเป็นเงินไทยนี่ก็หลายอยู่ 2-3 ล้านบาท 4-5 ล้านบาทเนาะ ก็บ่ได้ไล่เบิ่ง พี่น้องอยากฮู้ก็ไปไล่เอาเองเนาะ โตนี้เนาะ เดี๋ยวเว้าไปมันสิผิดเนาะ ซั่นล่ะพี่น้อง ก็ถามว่าอยู่ลาวเล่นหวยไทยบ่ ก็เล่นเด้อพี่น้องเด้อ เล่นคือกันเนาะ แต่ว่าเล่นเป็น ส่วนหลายสิเป็นเลขจดเอาเนาะ เป็นเลขที่เขียนเอาเลยเนาะ สำหรับล็อดตารี่ ล็อดตารี่แม่นก็มีอยู่ มีขายอยู่ แต่ว่าเป็นภายในกลุ่มคนแถว แบบว่ากลุ่มคนอยู่ในเมืองหั้นนะพี่น้อง มันสิค่อนข้างเป็นใบแพงเนาะ ล็อตตารี่เนาะ มันสิกำหนดราคามาเลยเนาะ ซั่นล่ะ ถ้าถืกรางวัลที่ 1 กะสามารถให้คนไปเอามาให้ได้เนาะ ให้แม่หั้นเนาะ ให้ผู้ที่เป็นแม่ที่เฮาซื้อนำหั้นไปเอามาให้ได้เนาะ เงินเนาะ สำหรับถืกล็อตตารี่ไทยอยู่ลาวก็ได้เนาะ คลิปนี้กะมาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง สำหรับผู้ที่อยากฮู้เนาะ แล้วกะอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง XAYSAVAN เด้อพี่น้อง ให้กำลังใจช่องน้อยๆช่องนี้แน่เนาะ มื้อนี้กะขอล่ำลาไปก่อนเนาะพี่น้อง แดดฮ้อนหลายมื้อนี้ นี่เบิ่งแดดเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ รู้สึกว่าแห้งแล้งหลายเนาะ ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้หล่นเนาะ เอาพี่น้อง กะคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย